สองเรื่องที่วันนี้คนพูดถึงกันเยอะที่สุดคือหนึ่งกระสือ
อืม ค่ะ
กระสือนั่นคือประเทศไทยพูดถึงกันใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แต่ทั่วโลกเห็นไหม
อืม
รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่น
ค่ะ
กับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม
ของอเมริกา
ของอเมริกาออกมาพูดว่าไง
อืม
UFO มีจริง
UFO
อ
อืม
ถึงขั้นจะต้องพูดว่ายังไงรู้ไหมฮะถ้าวันหนึ่งกองทัพของญี่ปุ่นหรือกองทัพของสหรัฐอเมริกาหรือทัพเพนตากอนเนี่ย
ืม
อืม
วางแผนว่าวันหนึ่งที่จะต้องประจันหน้ากับ UFO จะเป็นยังไงกันบ้างอันนี้เรื่องนี้ก็น่าสนใจ
โอ้
เริ่มคิดกันแล้ว
ซึ่งความจริงรายการแฉแต่เช้าลองไปย้อนกลับมาดูอะฉันเคยสัมภาษณ์ดร.อาจองค์
ครับ
อืม
ดร.อาจองค์ดร.เทพนมเนี่ยเกิดขึ้นกันเยอะเหลือเกิน
ค่ะ
ซึ่งเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันมีจริงๆเว้ยถ้าสมมติย้อนกลับไปเมื่อมา10 กว่าปีที่แล้วในรายการแฉแต่เช้าฉันทำกับกิตศรีภูมิเศรษฐ์เนี่ยก็สัมภาษณ์ดร.เทพนมเมืองแมนตอนนั้นน่ะสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาแล้วก็ไปหัวเราะเขาไงมึงชั่วกันไงสองคนไงนึกออกป่ะ
อืม ผมจำได้ผมจำได้อืม
<laughs> จริงเหรอคุณแม่
เขาก็บอก
เราก็จะมาถามเวลาเขาสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บเนี่ยน้องๆก็จะมาหาพี่ต่อเป็นยังไงบ้างให้พี่ถ่ายทอดอีกทีหนึ่ง
เอาง่ายๆคุณจะเชื่อหรือไม่ว่า UFO เคยมาตกที่เชียงใหม่แล้วแกจะเชื่อหรือไม่เชื่อมีการกู้ UFO เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่
เฮ้ยไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย
อ่ะเปิดใน Google จะรู้เลยว่าบันทึกของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเคยมาตกที่เชียงใหม่และ UFO เคยไปปรากฏตัวที่นครพนมเนี่ยเยอะมากคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
เหรอ อืม
จริงเหรอ ไม่เคยรู้เลยนะแต่รู้ว่าก่อนที่จะมาเจอพี่มดเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีคนในวงการบันเทิงที่มีความเชื่อเรื่องเนี้ยแล้วมันเกี่ยวกับทางภาคเหนือเนี่ยแหละก็บอกไปดูได้เลยเจอแน่นอน
ค่ะ อ่า ค่ะบอกว่าปี54นะคะ8พฤษภา54มีรายงานว่าที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะมีคนสามารถถ่ายภาพติดวัตถุประหลาดไว้ได้ขณะที่พาเพื่อนเดินทางไปเที่ยวที่อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่
นี่
ปีอะไร
ปี54ค่ะคุณแม่
สอง อ่ะจะเล่าอะไรให้ฟังเราย้อนกลับไปตอนนี้เขาพูดกันถึงยุค ninety เราขอย้อนกลับไปปี 80 คนที่ฟังจากนครสวรรค์ก็บอกจริงไหมจุดที่รับ UFO ที่เจอกันบ่อยที่สุดจะอยู่ที่เขากะลาจังหวัดนครสวรรค์
อ่ะเคยได้ยินคำนี้
อืม
สังเกตอ่ะแกลองดูสิฉันมีเพื่อนเป็นหมอเยอะเพื่อนฉันน่ะให้กูไปไหว้พญานาคกูบอกมึงพญานาคมึงอยู่ทุกที่เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
อืมอืม
มันก็จะด่าเว้ย
อ๋อ
แต่เพื่อนฉันทุกคนที่เป็นหมอเป็นหมอหัวใจเป็นหมออะไรเงี้ย
ค่ะ
มันเพี้ยนกว่าฉันอีกทุกวันพระมันจะไปนั่งสมาธิกับทำมึงไม่ไปมูที่พม่ากูไม่ไปมันจะเลือกกันไปว่าที่เขากะลาเขากะลาที่มีคนทรงเจ้าเป็น
เขากะลา
UFO ผมจำได้ไหมตอนนั้นน่ะเขากะลา
เออ อืม
แล้วจะเล่าอะไรให้ฟังไม่
เป็นข่าวแบบ
ค่ะ
เชื่อก็ไม่เชื่อวันนี้อเมริกาก็ออกมาพูดเป็นตะก้อนก็ออกมาพูดว่าเฮ้ยยอมรับว่ามี UFO จริงๆเพราะว่าตอนนี้โดยเฉพาะการระบาดของโควิดปุ๊บมันเจอ
อืม
UFO กันหลายที่เขาบอกว่าตรงภูเขาไฟฟูจิที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็มี UFO เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่ามันมีหนังสือนะฮะ The Rider of Hangar 18 คุณลองไปดูกันนะฮะเขียนโดยทิโมธีกรีนเบเกรเนี่ยนะฮะเขาเป็นใครเขาเป็นกูรูด้านจานบินแล้วก็สิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติของสหรัฐอเมริกา
ครับ
ค่ะ
ตอนหนึ่งของหนังสือก็เล่าเรื่องของการตกของจานบินแต่เขาบอกว่าเหตุการณ์เนี้ยมันตกที่ประเทศจีน
อืม
แต่เนื้อหาไม่เกี่ยวข้องกับประเทศจีนเลยเว้ย
อืม
แต่เนื้อหาจริงๆมันเกิดขึ้นที่จังหวัด เชียงใหม่ฮะ
เมืองไทย
เชียงใหม่ เขาก็เลยว่าผู้เขียนคงจะสับสนเกี่ยวกับประเทศจีนกับเชียงใหม่เอาง่ายๆมันเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่มีสีสันที่สุดของประเทศไทยในปี
อืม
1958 หรือพ.ศ. 2501 รายงานนี้เขาเขียนถึงใครเขาเขียนถึงกงสุลสหรัฐประจำเชียงใหม่กงสุลสหรัฐอเมริกาประจำเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่งเรื่องกลับไปยังผู้บังคับบัญชาที่กรุงวอชิงตัน
ครับ
อืม
รายงานว่า 9 กุมภาพันธ์ 2501 เนี่ยมีคนในเชียงใหม่หลายคนเนี่ยพบเห็นวัตถุบินได้แต่ลักษณะการบินเนี่ยมันจะบินในระดับต่ำแต่บินด้วยความเร็วมากหนึ่งในพยานที่พบเห็นเนี่ยมีชาวอเมริกันหลายคนซึ่งเล่าว่ายานจานบินเนี่ยนะฮะมีลักษณะเหมือนลูกไฟเว้ยและที่สำคัญมีควันขาวๆเนี่ยเป็นทางยาวตามมาเป็นหางว่าวเลย
อืม อืม
ครับ
อืม
เช้าวันต่อมาเจ้าหน้าที่กงสุลนะฮะทราบว่ายานลึกลับเนี่ยไปตกที่เทือกเขาทางตะวันออกของเชียงใหม่ที่อำเภอสันกำแพงเราย้อนกลับไปปีนี้ปี 2563 ย้อนกลับไป
ค่ะ
62 ปีคิดดูว่าเชียงใหม่มันจะมีป่าเยอะขนาดไหนอะ
อ
อืมื
ม
ปรากฏเขาบอกว่าในหลักการบันทึกว่า UFO ตกปุ๊บมันมีแรงสั่นสะเทือนหลังจากตกเนี่ยรุนแรงมากเพราะเกิดการระเบิดติดตามมาฮะโรเบิร์ตจอร์จบริสเตอร์ตอนนั้นเป็นรองกงสุล
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ทางการเมืองคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ CIA ฮะเดินทางไปพร้อมกับนักข่าวเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นตำรวจไปยังที่เกิดเหตุตอนแรกเมื่อก่อนก็คิดถึง60กว่าปีมาคิดถึงรถจี๊ปเก่าๆออกมา
อืมค่ะ
รถจี๊ปเก่าๆเมื่อก่อนจะต้องมีแต่แลนด์โรเวอร์เนาะ
อ่าใช่
อืม
ที่แบบทหารเลยใช้กันอะ
อยากตก ถูก
เข้าไปบนภูเขาจากนั้นเว้ยก็เดินเกวียนปรากฏว่าเขาก็ซักถามคนตัดฟืนเมื่อก่อนมันคงเป็นป่าหมดอะสันกำแพง60ปีที่แล้วอะ
อืม
ซึ่งก็บอกว่าเมื่อวานเนี้ยแผ่นดินไหวหมดเลยตรงสันกำแพง
โอ้แผ่นดินไหว
ตรงกับวันที่มีข่าวว่าไอ้
UFO ตก
ลงมาอืม
คณะสำรวจก็ไม่เข้าไปลุยป่าต่อเพราะตอนนั้นมันใกล้มืดแล้ว
ค่ะ
ก็ไปเตรียมอุปกรณ์นะฮะพักแรมจึงกลับมาที่สันกำแพงแล้วก็ตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยบริสเตอร์เนี่ยได้มอบคือที่สำคัญก็ให้เงินกับพวกคนตัดฟืนนั่นแหละ
ครับ
ที่นำชิ้นส่วนซึ่งมีชิ้นส่วน UFO ตกอยู่ด้วยนะ
อ๋
มาแล้วชิ้นส่วนมันจะเป็นชิ้นส่วนยังไงอะคุณแม่
อ
เขาไม่ได้บอกเขารู้แต่ว่าสหรัฐอเมริการีบมากู้เอากลับประเทศเขาเลย
อ่า โอ
อืมรี้บมาเอาทุกอย่างกลับไปไง
เพื่อเอาไปศึกษาต่อแหละเนาะ
ไป ถูกเรื่องของเทคโนโลยี
เขาบอกไอ้โรเบิร์ตจอร์จบริสเตอร์เนี่ยคงไม่ใช่แค่รองกงสุลธรรมดาที่มาเชียงใหม่ต่อมาเนี่ยผู้ชายคนนี้กลับไปที่อเมริกาเขาได้ตำแหน่งเป็นหัวหน้า CIA ฮะ
อืมมาแฝงตัว
เขาไปเป็น CIA ประจำเกาหลีใต้
อืม
อืม
แต่ต่อมาเนี่ยเราสังเกตว่า CIA ของอเมริกาเนี่ยเขาให้ความสนใจเกี่ยวกับจานบินหรือ UFO ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยในช่วงปลายทศวรรษที่ 40 มีการพบ UFO หรือวัตถุลึกลับเนี่ยในอเมริกาทำให้เกิดกังวลในหมู่ประชาชนเว้ยกองทัพอเมริกาเขาถึงจะมีโครงการหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
หรืออ่ะเขาบอกว่าเอาจริงๆถ้าวันนี้โดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้เป็นประธานาธิบดี
อ่า
เรารู้หมดแล้วล่ะ ว่ามนุษย์ต่างดาวเป็นยังไงเพราะว่าฮิลลา
อืม อืม
อืม
รีคลินตันเขาพูดเลยว่าถ้าสมมติเนี่ยเขาได้เป็นประธานาธิบดีเขาจะออกมาพูดความจริงทั้งหมดที่มวลมนุษยชาติจะต้องรู้
อ่า
แสดงว่ามีความลับที่โลกยังไม่รู้อีกเยอะ
Area 51ล่ะ
ใช่เพราะว่าผมดูในคลิปใน
อืม
YouTube ไงมันจะมีเป็นแบบพวกนักผจญภัยอ่ะ
อีเผือกน่าถามมันมากที่สุดเขาบอกอีเผือกเนี่ยแหละตัวเชื่อ
พี่เผือกอะเคยเล่าให้หนูฟัง
เขา เขาเคยเจอแต่ว่าเขาต้องถามเขาต้องตั้งสติก่อนนะถ้าเกิดใครไม่เชื่อไปถามเขาเขาไม่คุยด้วยเลยนะเขาเชื่อสุดชีวิต
เผือกหนึ่ง พีททองเจือหนึ่งพีททองเจือนี่ถึงขนาดเป็นนั่นเลยนะ
พี่เผือกบอกว่า
First Slot Machine
เขาเคยเห็นที่
แต่
เกษตรนวมินทร์คุณแม่ แล้วก็มีคุณผู้ฟังส่งมาบอกว่ามีทุกที่แหละค่ะคุณแม่ที่สุรินทร์ก็เคยเจอ
จริงเขาบอกที่นครสวรรค์นะเจอกันบ่อยเขาบอกว่าแน่นอนว่าไอ้คนที่เชื่อเรื่อง UFO มันไม่ใช่แปลกเห็นไหมพีททองเจือขับรถเร็วกว่าเชื่ออีเผือกดูเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนทันสมัยก็เชื่อ
อืม เออ
หมอ
เพื่อนพี่
100 คนอ่ะฉันว่าเชื่อครึ่งหนึ่งอ่ะประเทศไทยของเราเนี่ยเจอ UFO บ่อยคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
มันก็พูดยากนะคุณแม่
เนาะมันก็เป็นเรื่อง
อืมแต่ว่า
อ่ะฉันจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ฉันเนี่ยเป็นพิธีกรแรกๆที่สัมภาษณ์ดรเทพนมอ่ะ
ตอนที่คุณแม่สัมภาษณ์ดรเทพนม
ไม่ใช่อีเจสซี่ต้นหอมก่อน
อ๋อ
ไม่ใช่
อ่า
เจสซี่แล้วเขาไม่พูดกับเราอีกเลยอ่ะนึกออกป่ะตอนนั้นอ่ะเขาบอกว่า
อืม
คือคุณแม่หัวเราะต่อหน้าเขาเลยเหรอคะ
ลูกศิษย์เขาด่าฉันเลยเมื่อก่อนดีนะที่มันไม่มี
อุ้ย
Facebook มันไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่
ลูกศิษย์เขาด่าในพันทิปเมื่อก่อนมีแต่พันทิปไงด่าแบบว่าโอ้โหด่า
ค่ะอ๋อ
SMS กันมาเต็มเลยเขาบอกว่าคุณจะเชื่อไหมวันหนึ่งอ่ะ UFO อ่ะเราจะเจอมนุษย์ต่างดาวเหมือนคนนี้มาจากอังกฤษ
อ่า
คนนี้เป็นนิโกร
ค่ะ
คนนี้มาจากคนจีนคุณจะเชื่อไหมเขาบอกอีกหน่อยมันจะเป็นอย่างนั้นฉันหัวเราะบ้าเขาบอกเนี่ยเพื่อนเขาชื่อเอ็ดดี้
ค่ะ
กับอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะอยู่บ้านเขา
เป็น UFO
เขามีบ้านอยู่ที่เชียงใหม่มนุษย์ต่างดาวจะมาเที่ยวเชียงใหม่บ่อยไปมุงหัวเราะไหมล่ะฉันสัมภาษณ์เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วอ่ะ
ผมจำผม
จำได้เหมือนกัน ที่ชอบมาเชียงใหม่กับโคราชใช่ไหม
ได้ ใช่ ที่พี่แล้วเขามีเครื่องมือด้วยพี่บอกพี่แบบไม่เชื่อเลยอ่ะ พี่ไม่เชื่อเลยวันนั้นน่ะ
เชื่อบอกบ้าจะมาได้ยังไง
ที่มดดำถามเขาว่าติดต่อกันยังไงเขาบอกว่าใช้สมาธิที่
เพื่อนกับเอเลี่ยนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกนั่งสมาธิแล้วเขาก็ทำเป็นโดมพีระมิดอ่ะปรากฏว่าลูกเขาก็บอกว่าเชื่อไหมลูกเขาอะ
เป็นสามเหลี่ยมมี
ค่ะ
มนุษย์ต่างดาวเลี้ยง
เออเขาพูดอย่างนี้ใช่ผมจำได้ไปย้อนใน YouTube
มีไหม
มีของพี่เลย
มีเหรอตอนนั้นสมัยนั้นมี YouTube แล้วเหรอ
มีแล้วมีแล้ว
มีจริงเหรอวะ
ไม่หมายถึงว่า
อืม
YouTube มีอัดลงแล้วเหรอของแฉอะยังมั้ง
ไม่รู้หรอกมั้งฉันว่ายังไม่มีหรอกมันหลายสิบปีแล้วแบบปุ๊บ
อ่า
แล้วก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าไงรู้ป่ะ
ค่ะ
มีเนนคนหนึ่งที่เชียงใหม่
ค่ะ
หายตัวไปเว้ย
อ่า
แล้วกลับมาพูดได้7 ภาษา
อุ้ย
มนุษย์ต่างดาวไปฝังชิปอะทุกวันนี้เนนยังอยู่เลย
เหรอฮะ
ยังมีชีวิตอยู่
เออ
แล้วเนนบอกไหมว่าหายไปไหนอะไรเงี้ยเขาเรียกไม่พูดไม่ให้ข้อมูล
ก็บอกเนนยังมีชีวิตอยู่ทุกวันอยู่ที่เชียงใหม่ลองถามดิ
คุณแม่เรามีสายจากทางบ้านที่เขาบอกว่าเขาเจอ
เออ
UFO ที่กรุงเทพอยากจะฟังไหมคะโอเคค่ะมา
อ่ะไหนลองเล่าให้ฟัง
ครับสวัสดีครับ
คุณอ้วนโทรมาจากไหน
อยู่รามอินทรากิโล8ครับ
อยู่กรุงเทพนี่เองคุณอ้วนมีประสบการณ์เรื่อง
ครับ
UFO เหรอครับ
ครับผม
ยังไงฮะ
นะ อืม
คือผมจำไม่ได้ว่าปี35หรือ36นะคือในปีนั้นเนี่ยตรงหน้าสนามกีฬาหัวหมากเนี่ยตรงแถวรามคำแหงเนี่ย
ค่ะ
มีวงไมโครแล้วก็คุณโบสุนิตาแล้วก็มีใครอีกวงหนึ่งผมจำไม่ได้มีอยู่ประมาณ 3-4 วงที่จะเล่นอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
ไปดูคอนเสิร์ต
อืม
คือผม ผมก็เข้าไปดูอยู่ตรงนั้นเสร็จแล้วเนี่ยมันช่วงสักประมาณบ่าย 3 โมงกว่าเสร็จเกือบ 4 โมงเนี่ยมันมีเฮลิคอปเตอร์ของทางราชการเนี่ยมันบินผ่านและเสียงมันดังมาก
อืม
ซึ่งมันดังจนมากลบเสียงของเกือบจะมากลบเสียงของดนตรีอ่ะ
อืมอืม
ครับโอ้โหดังมากจริง
ด้วยความรำคาญผมก็มองขึ้นไปเอ๊ะมันเครื่องของใครของบ้าที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็นึกด่าอยู่ในใจก็มองขึ้นไปทีนี้ไอ้มองขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้เครื่องตัวนี้มันก็บินผ่านไปแต่ทีนี้มันในเมฆเนี่ยคือธรรมดาเนี่ยเมฆเนี่ยมันจะเป็นสี
อืมอืม
ขาวฟ้า
ฮะ
ครับ
ฮะมันจะไม่มีสีอื่นปนทีนี้ตรงนั้นเนี่ยมันบังเอิญว่ามันมีเป็นด่างๆเกือบจะดำอ่ะแต่มันก็ไม่เชิงว่าดำนักหรอก
ครับ
ฮะ
อืม
ผมก็มองจ้องเอ๊ะมันอะไรของมันตรงนั้นผมก็มองจ้องจ้องอยู่พักหนึ่งแล้วก็เลยไม่สนใจก็หันกลับมาฟังเพลง
อืม
แต่ระหว่างหันกลับมาฟังเพลงสักพักหนึ่งก็ไอ้ตัวเนี้ยมันเริ่มชัดขึ้นคือเหมือนเมฆเนี่ยมันเคลื่อนตัวออกแล้วไอ้ตัวจานบินตัวเนี้ยมันเหมือนกับมันคือเมฆมันเคลื่อนตัวออกปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันโผล่ขึ้นมาผมก็มองเฮ้ยมันเป็นอะไรวะน่ะมันประหลาดจัง
อืม
อืม
คือมันประหลาดมากคืออยู่ดีๆคือจากเมฆที่เป็นสีขาวและท้องฟ้าก็คือปกตินะครับไม่ใช่ว่าเมฆครึ้มทำท่าฝนจะตกแต่อย่างใดไม่ใช่
ค่ะ
ก็คือไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นสีค้ำๆค้ำๆแล้วมันก็ชัดขึ้นชัดขึ้นแล้วมันเป็นเส้น
อืม
curve แบบเส้นโค้งอะโผล่ขึ้นมาผมก็มองมองมองบอกเฮ้ย UFO ผมพูดแล้วพูดอยู่คนเดียวแหละแต่ตรงนั้นแต่ผมไม่แน่ใจว่ามีใครได้ยินหรือเปล่าแ
อ๋อ
อืมแต่กุ
ต่ก็มีบางคนที่มองตามผมขึ้นไป
ครับ
ผมก็บอก UFO ผมก็มอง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 จนว่าเมฆเนี่ยมันเคลื่อนตัวผ่านไป ได้ส่วนปลายของตัว ยานตัวนั้น
ครับ
ไม่มากนักหรอกคือ curve ความโค้งมันโผล่ได้ไม่เยอะ
ฮะ
อืม
แล้วสักแป๊บเดียวเนี่ยตรงที่โผล่มันน่ะมันก็แวบ
อืมอืม
หายไปเลยภายในพริบตา
อ
อืมื
ม
เร็วมาก
เร็วมากคือคุณไม่ต้องกระพริบตาแล้วครับคือมองจ้องเนี่ยแหละครับ
แล้วก็
อ๋อ
แต่มันสามารถที่จะแบบแวบ
วาร์ปไปเลย
หายไปได้เลยใช่คือ
อืม
ความเร็วกว่าแสงเนี่ยมันเหมือนกับประมาณนั้นเลย
ครับมันต้องวัดด้วยความรู้สึกอะเนอะถ้าเกิดอธิบายเป็นคำพูดมันอาจจะยากไปหน่อย
อ๋อ
อืม
แต่แบบถ้าเกิดใครเคยดูหนังมันจะฟุบมันรู้ว่ามันเคลื่อนที่อย่างเร็วใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องครับคือคุณนึกถึงความเร็วแสงกับความเร็วเสียงอะคือมันเร็วเร็วได้ถึงขนาดชนิดนั้นนะครับคือคุณมองจ้องเนี่ยนะครับจ้องอยู่อะแต่มันวัดละหาย
ครับ ครับ
หายไปแล้ว
ไปเลยอะ
แล้วมันขนาดใหญ่ไหมคุณอ้วนที่เราเห็นน่ะความใหญ่ที่
อืม
ก็
เราประมาณน่ะ
ขนาดความสูงอยู่เหนือชั้นเมฆอะฮะก็มันยังเท่ากับสนามฟุตบอลนะผมว่าถ้ามันลงมาต่ำๆผมว่าน่าจะมี
ใหญ่เนาะ
3-4 สนามฟุตบอลนะ
โอ้โห
อืมโอ้โห
ใหญ่เหมือนแบบเหมือนเห็นพระจันทร์อย่างนี้เลยเหรอ
ก็คุณลองคิดดูนะฮะว่าคือเราอยู่ที่พื้นดินแต่เรามองขึ้นไปเนี่ยตัวเครื่องลำเนี้ยมันอยู่เหนือชั้นเมฆขึ้นไปอีกนะ
อืม
ครับมาดูสูงทะลุเมฆขึ้นไปอีกคือสูงมาก
อืม
ใช่มันอยู่สูงทะลุเมฆขึ้นไปอีก
คนที่เห็นพร้อมกับคุณอ้วนนี่คุณอ้วนว่ากี่คนวันนั้นน่ะ
คนที่มองตามผมน่าจะมีประมาณสักน่า น่าจะมี5 หรือ 6 คนขึ้นไป
เออ
ผมไม่แน่ใจหรอกแต่ผมบอกว่า UFO เนี่ยเพราะว่าผมก็พูดออกไปดังพอสมควรแต่เพลงมันก็ดังด้วยไงก็เลย
อืม
อืม
แล้วมีคนมองขึ้นไปเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเห็นด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจก็มีผู้ชายคนหนึ่งหันมามองหน้าแล้ว
ครับ
อ่า
เขาก็ทำหน้าแบบเหมือนกับจะถามว่าเห็น
รู้กัน
นั่นคืออะไร
เหรออะไรแบบเนี้ยแต่เขาไม่รู้จักกับผมไงเขาก็
อ่า
อืม
เลยไม่กล้าถาม
อื
อ๋อแล้วหลังจากครั้งนั้นคุณอ้วนเคยเจออะไรแบบนี้อีกไหมคะ
ม
ไม่เคยครับมีเจออยู่ครั้งเดียวคือครั้งแรกในชีวิตที่ได้เห็นในสิ่งประหลาดแบบนี้
คุณอ้วน
อ๋อก็ร่วม30
คุณ
ปีมาแล้วเนาะ
ใช่คุณอ้วนแต่คุณอ้วนต้องมั่นใจเลยนะไม่งั้นไม่กล้าโทรมากลางรายการแบบนี้
จริง
ถูกต้องครับ
เออ
วันนี้ขอบคุณคุณอ้วนนะที่มาแชร์ประสบการณ์กับเรานะ
ขอบคุณมากค่
ครับผมครับ
ครับดูแลตัว
ะ
ครับสวัสดีครับ
เองด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนแรกว่าจะเล่าเรื่องกระสือแต่ตอนนี้ UFO เป็นกระแสจริงๆ
ตอนนี้มีอีกคนหนึ่งครับโทรเข้ามาครับเป็นดีเจท่านหนึ่งครับเคยเจอ UFO เหมือนกันนะฮะขออนุญาตหน่อยนะครับขออนุญาตรับสายเอาเลยครับ
เอาเลยไหมคะ อ่ะค่ะพี่เผือกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ้ยเอ้ยคุณเอ่ยชื่อผมทำไมฮะผมบอกให้ย่อว่าเป็นผอพึ่งนะฮะ
เฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อขอโทษค่ะ
อ๋อเนี่ยดีเจผมบอกดีเจ
อีเผือก
นี่ไงดีเจผู้
อีเผือก
หนูขอโทษค่ะ
ฉันอยากให้แกไปอุ้ยตายแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันจะถ้าสมมติเขาหายโกรธฉันนะฉันจะเชิญเธอมาอาจารย์เทพพนมเมืองแมนกับ
อุ้ยจริงเหรอ
คุณรู้เปล่าว่าตั้งแต่หลังจากนั้นเขาไม่ให้สัมภาษณ์รายการไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีเขาไม่ยอมออกรายการเขาก็ออกเธอแต่เขาไม่
เลยไง ใช่
ค่ะ
ยอมคุยสัมภาษณ์ฉันอีกแล้วอะ
ไม่พูดเรื่องนี้อีกแล้ว
เพราะว่าคุณแม่ไปหัวเราะเขา
เอ้าอีบ้าเขาบอกว่า
ใช่ไหมคะ
เพื่อนเขาชื่อเอ็ดดี้กับเอฟฟี่อะไรอะอยู่เขามาเลี้ยงลูกเขาแล้วกลายเป็นว่าลูกเขาตอนนี้เป็นหมอผ่าตัดอันดับหนึ่งของอเมริกานะคะ
นี่เดี๋ยวต้องถามผู้ชายคนนี้ว่ามีข้อมูลอะไรบ้าง
ดีเจผอพึ่งค่ะ
ดีเจผอพึ่งครับ
เผือก ทำไมเผือกถึงเชื่อเรื่องว่า UFO อะไรอย่างเงี้ยมันมีจริงเผือกเริ่มศึกษามาตั้งแต่สมัยไหน
จริงๆลึกๆผมคิดตามหลักวิทยาศาสตร์ทั่วไปอยู่แล้วครับว่ามันน่าจะมีซอคือมันมีมนุษย์เราได้ไอ้คำว่าเอเลี่ยนมันอาจจะไม่ได้เป็นรูปร่างหน้าตาแบบที่เราเห็นก็ได้คำว่าเอเลี่ยนในความหมายของผมคือมันอาจจะเป็นแบคทีเรียเป็นสิ่งมีชีวิตอะไร
อืม อ่า อ่าอ่า
ที่มันอยู่ในดาวดวงอื่นผมเชื่อว่ามันมีแน่ๆอยู่แล้ว
ครับอืม
อ่า
แต่ทีเนี้ยจุดเปลี่ยนในชีวิตก็คือมันดันบังเอิญได้มีโอกาสเห็น UFO พร้อมๆกับเพื่อนนี่แหละ
อืม
ที่ไหน
เกษตรนวมินทร์ครับซอ
กี่โมงกี่โมง
ไม่ใช่แกไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะอีกคนหนึ่งที่เพื่อนฉันที่เป็นหมอเรียนจบจาก
ค่ะ
อืม
อเมริกามาหลายๆใบเนี่ยนะบอกเห็นที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหนคะ
เห็น
ที่ไหน
ลาดพร้าวกูบอกตอนนั้นมึงเทคตัวไหนไปมันด่ากูบอกเฮ้ยอีห่ามึงเชื่อกูสิว่ากูเห็น
เดี๋ยวนะเกษตรกับลาดพร้าวมันก็คือโซนเดียวกันนะ
ไม่ใช่แต่เพื่อนฉันคนนี้มันก็เลยตั้งแต่นั้นเป็นหมอผ่าตัดนะคะ
เชื่อใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้วทุกวันนี้ท่านยังบอกมันไปอยู่เขากะลาหมดเลย
อุ๊ย
อุ้ยผมอยากไปมากครับเขากะลานี่ผม
อ๋อเดี๋ยววันหลังฉันจะจับแค่แกไปเจอกับมันคือ
อยากไปมากครับผม
ทำ
อ่า
ศึกษามาครับ
คุณผอคะแล้วคุณผอเจอเกษตรนวมินทร์ช่วงไหนคะ
เออเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ช่วงถ้าสมมติวิ่งตรงมาจากเกษตรเนี่ยก็คือแยกแรกเลยที่ตัดกับลาดปลาเค้าอะ
ครับ
ตัดกับลาดปลาเค้าวังหินนะครับแยก
อืม ค่ะ
อือฮึ
นั้นเลยก็ขับรถอยู่แล้วก็เห็นมีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยอยู่กัน4 คนบนรถแล้วเพื่อนก็บอกเฮ้ย UFO
อ่ะ
เราเป็นคนขับ
ครับ
ค่ะ
เราก็มองตามที่มันชี้เราแล้วก็อะไรเพื่อนอะไร
อืม อืม
ปรากฏว่ามันเห็นจริงๆครับเป็น
พี่เห็นเป็น
วัตถุบินได้ที่มันเป็นเหมือนรูปทรงมิเลเนียมเกลี้ยงๆสีเงินแวววาวอย่างเงี้ยไม่มีปีกไม่มีช่องหน้าต่างไม่เป็นสีเงินเกลี้ยงๆ
เป็นจานเป็นทรงกรวยเม็ดข้าวหรือยังไงพี่
มีรี ทรงรีครับทรงรีครับก็จะมีเหมือนเม็ดข้าวอย่างเงี้ยครับ
ทรงรี ครับ
อ๋อ
แล้วก็เร่งความเร็วหายลับตาไป
ค่ะ
อืม
เรื่องนี้เกิดขึ้นพศไหนคะพี่เผือก
อืม อืม
2544
สัก20 กว่าปีที่แล้ว
พูดแต่มีแต่คนเจอแต่
44ได้
เออ 19 20อะไร
ช่วงนั้นทั้งนั้นเลยเนาะ
เขาจำฝังใจเลยเรื่องเนี้ย
เงี้ย หลังจากนั้นปุ๊บเผือกเธอก็เลยศึกษามาเลยเหรอว่ามันเป็นยังไง
เลยศึกษาครับ
เออ
ใช่ครับก็เริ่มจากเดิมที่เราแค่ลึกๆเชื่อเราก็เริ่มตามดูคลิปดูบล็อกของคนที่เขาศึกษาหรือมีข้อมูลอะไรเรื่องพวกนี้
อืมอืมอืม
ก็อ่านมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าสิ่งที่ตัวเองศึกษาได้มันคืออะไรวะ
โอ้ถ้าตามที่ มันมีหลายความเชื่อครับบางความเชื่อก็ผูกโยงเรื่อง UFO เข้ากับเรื่องของธรรมะเรื่องของการบริหารจิตให้บริสุทธิ์เพื่อที่จะติดต่อได้
อืม
บางกลุ่มก็เชื่อว่าการมาของเขามาเพื่อเตือนภัยอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าผมจะไม่ได้ลงลึกไปสังคมกับพวกเขาผมแค่อ่านอยู่ที่บ้านแล้วก็โอเคปิดนอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เอาบันเทิง
อืม
ครับ
เราเป็นฝ่ายบันเทิงมากกว่า
หลังจากวันนั้นที่เพื่อนเห็นกันประมาณกี่คนคะสี่คนใช่ไหมคะ
4 คนนะฮะอยู่ในรถรวมตัวผมด้วยเนี่ย4 คน
อ๋อ
อืม
อ๋ออ๋อ
ตอนนี้มีลูกมีเต้ากันไปหมดแล้วทุกวันนี้เจอกันก็ยังแบบยังคุยกันอยู่ว่ามันคืออะไรวะที่เราเห็น
ประสบการณ์ที่พยายามจะตามหาความจริงแล้วก็เป็นการ
เออ
มันก็ยังไม่รู้อยู่ดีใช่
ศึกษาต่อยอดเนาะ
แต่ณวันนั้นคือเราไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรที่จับภาพได้เลยเหรอคะพี่
มีครับถ่ายวิดีโอไว้ครับ
เฮ้ย
พอดีเพื่อนเรียนเอกภาพยนตร์แล้วก็จะพกกล้องตลอดเวลาก็เลยหยิบขึ้นมาถ่ายก็วิดีโอม้วนนั้นก็ยังอยู่ยังอยู่กับเพื่อน
ครับ
อืม
แล้วจับภาพได้เป็นเป๊ะๆเลยที่เราเห็น
จับได้ครับแต่ว่ากล้องสมัยก่อนมันเป็นกล้องแบบ Handycam กล้อง DV ที่เราถือมือเดียวเวลาเราถ่าย home video มันจะเป็นกล้องลักษณะนั้น
อืม
ค่ะ
อืม
มันเลยเห็นไม่ได้ชัด HD มากแต่ว่าเห็นเป็นแบบสีเงินเงินอยู่บนท้องฟ้าไหมเห็นเลยครับ
อื
อื
มอืมอืมนี่ก็เป็นประสบการณ์ของดีเจผอพึ่งท่าน
ม
อีเผือกแกเคยเจอผีไหมวะโคตร
หนึ่ง
ผีไม่เคยเจอซ้อมผมเชื่อฝั่งมนุษย์ต่างดาวมากกว่าเชื่อทางผี
เพราะ เนี่ยเพื่อนฉันก็เป็นอย่างเงี้ยเพื่อนฉันที่เป็น
เพราะว่าพี่เขาไม่เคยเจอไง
เออ
ใช่ผมไม่เคย
อืม
อืม
เจอครับ
ครับ
ถ้าคุยถึงเรื่องผีผมจะเชื่อว่ามันอาจจะเป็นแบบคลื่นเวลาที่มันมาทับซ้อนกันมิติเวลาอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย
ถูก
ค่ะ
ผมเชื่อ
เชื่อเออ
อืม
ผมว่าเป็นไปได้
ครับ
อังคารคลุมโปง